ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai_Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ในปัจจุบันนั้นนะครับ ความคิดชาวเขมรส่วนหนึ่งก็ได้ถูกสะกดจิตหมู่จากขบวนการ ไอ โอ ของผู้หลักผู้ใหญ่ในเขมรนั่นแหละครับ ที่แต่งเติมเรื่องราวต่างๆนานาว่าเขมรนั้นคือเจ้าโลกที่เป็นผู้สรรสร้างก่อเกิดวัฒนธรรมต่างๆของดินแดนอุษาคเนย์แห่งนี้ แม้กระทั่งดินแดนที่เป็นแหล่งแรกเริ่มของอารยธรรมเช่นอินเดียก็ยังถูกขบวนการเขมรพวกนี้เคลมวัฒนธรรมเอาแบบดื้อๆแบบที่เราได้ยินได้ฟังกันมาแล้วนะครับ และล่าสุดครับเมื่อเขมรได้ยินข่าวเกี่ยวกับการที่เมืองโบราณศรีเทพของไทยกำลังจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกก็ได้มีการมาเริ่มเคลมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ฟังทุกท่านหลายท่านเลยนะครับที่ได้คิดและก็คอมเมนต์มาไว้ในช่องของ Lao_Hai_Fang ครับ เรื่องเคลมนี้เราจะทำเป็นไม่สนใจไม่ได้หรอกนะครับคนพวกนี้มันก็จะได้ใจครับ เมื่อเคลมมาเราเงียบมันก็ถือว่าไทยยอมรับ แต่เราก็ไม่ต้องไปตีน้ำให้มันขุ่นหรือไปแหวกหญ้าให้พญางูตัวน้อยๆตื่นครับ เพียงแค่เราตอบโต้แบบหอมปากหอมคอให้คนพวกนี้จุกอกเล่นๆก็พอครับ แต่ในทางเชิงลึกแล้วเราก็ดำเนินการแบบจู่โจมแบบไม่ทันให้ตั้งตัวแบบนี้แหละครับ เมื่อคนเขมรพวกนี้มารู้ทีหลังมันก็จะแสบเข้าไปในซวงแบบไร้คำบรรยายเลยทีเดียวครับ ในปี ห้าสี่ นะครับก็ก่อสงครามกับไทยเพื่อแย่งชิงพื้นที่โดยรอบโบราณสถานนครวัดที่ไม่ใช่ของตนเองไป ก่อให้เกิดเป็นสงครามจนพาคนเขมรมาล้มตายเป็นผีเฝ้าป่าไปหลายคนเลยทีเดียวดังที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ด้วยที่ว่าศิลปะโบราณสถานนั้นไม่ใช่ของเขมรจึงได้เกิดอาเพศไปต่างๆนานา ทำให้แผ่นดินเขมรนั้นไม่มีความสงบสุขอย่างที่ควรจะเป็น ได้เกิดการแข่งแย่งชิงดีกันก่อเกิดเป็นการรบราฆ่าฟันกันเองจนตายไปเป็นล้านๆคนเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อพอเคลมไปได้แล้วก็ไม่มีความสามารถมากเพียงพอที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้คืนคงความสวยงามสมบูรณ์เฉกเช่นดังเดิมได้ จึงได้เกิดไปบิดเบือนประวัติศาสตร์บิดเบือนความจริงต่างๆโดยการไปแกะสลักภาพนูนต่ำเพิ่มเติมจนกลายมาเป็นการบิดเบี้ยวทางประวัติศาสตร์ของตนเอง และต่อไปการเป็นมรดกโลกที่ประกาศโดยยูเนสโก ถ้ามีการตรวจสอบขึ้นมาจริงๆนะครับก็อาจจะมีการมาถอดถอนสิทธิ์ที่ได้รับนั้นก็เป็นไปได้นะครับ การบิดเบือนประวัติศาสตร์นี้นั้น ก็เป็นผลพวงมาจากยุคล่าอาณานิคม ที่ฝรั่งเศสได้มาสร้างประวัติศาสตร์ที่คนเขมรเองก็ไม่เคยรับรู้ ไม่เคยเข้าใจมาก่อน และฝรั่งเศสก็มาแต่งแต้มสีสันลงไปในประวัติศาสตร์ที่ขาดหายไปของเผ่าพันธุ์ชนชาติเขมร จนกลายมาเป็นวัฒนธรรมที่ผิดๆในความเข้าใจของผู้คนที่ถูกล้างสมองแบบจำยอม ในตอนนั้นเชื่อว่าต้องมีคนผู้รู้บ้างแหละครับ แต่ก็อาจจะด้วยเรื่องของความปลอดภัย จึงเก็บเงียบปล่อยให้พี่ใหญ่เจ้าอาณานิคมเขาด้นสดกันไป จนกลายมาเป็นความเข้าใจผิดที่มีผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แม้แต่นักประวัติศาสตร์ของไทยเองบางคนนะครับ ก็ยังไปหลงเชื่อด้วยในขณะนั้น จนกลายมาเป็นว่าภาษาขอมก็กลายมาเป็นภาษาเขมรไปอีก ทั้งๆที่สยามของเราก็ได้มีการเรียนรู้ภาษาขอม ซึ่งเรียกว่าภาษาขอมไทย มาตั้งแต่บรรพบุรุษมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนสมัยขอมละโว ขอมพิมายแล้ว ซึ่งเป็นคนที่มาสร้างนครวัดอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วครับ ย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ และภาษาขอมไทยนี้เองนะครับ เพิ่งจะมาถูกยกเลิกไปในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนี้เอง ผมเข้าใจนะครับว่ามีคนเขมรที่ดีที่มีเหตุผล รับรู้และเข้าใจถึงที่มาของศิลปวัฒนธรรมของตนเอง ที่ก็ได้มีการออกมาแสดงความเห็นแย้งในหลายๆเหตุผล กับการที่มี ไอ โอ และคนเขมรบางคน คอยมาเคลมมาสร้างความแตกแยกนี้ด้วยครับ และคนเขมรที่มาคอยเห็นแย้งนี้ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ต่างประเทศ เพราะอย่างที่เราได้รู้กันแล้วนะครับ เพราะอำนาจมืดในเขมรนั้นอาจจะทำให้คนเหล่านี้มีอันตรายได้ครับ และในพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของเขมรเอง ก็ยังมีคนเชื้อสายไทยหลงเหลืออยู่ด้วยครับ และสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งจะขอเล่าย้อนกลับไปในอดีตก่อนนะครับ ตั้งแต่ตอนอาณาจักรโบราณ ซึ่งชาวเขมรต่ำหรือขแมกรอมทำอะไรไว้บ้าง ปราสาทนครธมที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ราชวงศ์มหินทรปุระในพุทธศตวรรษที่สิบแปด ราชวงศ์มหินทรปุระคือมอญโบราณ หรือมอญทวารวดีที่เป็นชนชั้นปกครอง แห่งแคว้นศรีจนาสะ หรือแคว้นลุ่มแม่น้ำมูล คือเมืองนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ความเป็นมาย้อนหลังในพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด เจ้าชายชัยวรมันที่หก เชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์มหินทรปุระ แห่งเมืองพิมายแคว้นศรีจนาสะ ได้นำกองทัพเสียมจากแคว้นศรีจนาสะ เข้าไปยึดเมืองพระนครหรือยโสธรปุระ โดยวิธีการทำรัฐประหาร เมืองพระนครเป็นนครหลวงของแคว้นกัมโพชตะวันออก ซึ่งปกครองโดยพระเจ้าหัสสวรมันที่สาม พระโอรสในพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ราชสกุลสุริยวรมัน เชื้อสายแขกทมิฬ เมืองเศรษฐปุระ ปราสาทวัดภู เจ้าชายชัยวรมันที่หกได้สถาปนาพระองค์เองขึ้นเป็นกษัตริย์เมืองพระนคร ทรงพระนามว่าพระเจ้าชัยวรมันที่หกในราชวงศ์มหินทรปุระ ซึ่งตามบันทึกของคณะทูตจีนราชวงศ์หยวนก็ได้บันทึกเอาไว้ว่า ตั้งแต่นั้นชาวเสียมจำนวนมากจากเมืองเสียมหรือเมืองโคราช ก็ได้เคลื่อนย้ายเข้าไปรับราชการไปค้าขายอยู่ในเมืองพระนครหรือยโสธรปุระด้วย ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้า เขมรต่ำหรือขแมกรอม ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองผิวดำอยู่ในฐานะทาสบ่าวและไพร่ ร่วมกับอำมาตย์และพราหมณ์ที่เรียกกันว่าขอมแปรพัก ซึ่งเป็นข้าหลวงเก่าในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่แปดก็ได้เข้ายึดเมืองพระนครหรือเมืองยโสธรปุระ ก็ได้ทำการฆ่าพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรหรือชัยวรมันที่เก้าซึ่งเป็นหลานของพระเจ้าอินทรวรมันที่สามหรือพระเจ้าศรีนทรวรมันหรือพระบาทกมรเตงอันศรีผาเมือง แล้วล้มล้างราชวงศ์มหินทรปุระหรือมอญโบราณและราชวงศ์อินทรวรมันหรือเสียมนั่นเองล่ะครับซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แล้วสถาปนาราชวงศ์ใหม่ที่เรียกกันว่าราชวงศ์สุริโยพันธ์โดยมีพระองค์ชัยเชื้อสายเขมรสำเรหรือขแมชองแล้วตั้งตนเป็นประถมกษัตริย์ราชวงศ์สุริโยพันธ์แห่งชนชาติเขมรหรือปัทมเกมรยะ ต่อมาสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งราชวงศ์สุริยวงศ์หรือราชวงศ์รามาธิบดีกษัตริย์แคว้นละโวอโยธยาก็ได้คุมกองทัพเสียมจากเมืองอยุธยาด้วยพระองค์เองไปล้อมเมืองพระนครหรือเมืองยโสธรปุระ แล้วเมื่อเข้าเมืองได้แล้วก็ได้ทำการสำเร็จโทษพระบรมลำพงราชากษัตริย์กัมพูชาซึ่งก็เป็นเหลนของพระองค์ชัยราชวงศ์สุริโยพันธ์ และก็ให้เทครัวชาวเมืองพระนครทั้งขอมและเสียมกลับมาที่เมืองอยุธยาตามที่ระบุไว้ในพงศาวดารเขมรฉบับนักองค์เองนะครับ และในปัจจุบันก็ยังมีลูกหลานของชาวโคราชที่พูดภาษาไทยสำเนียงโคราชได้ตกค้างอยู่ที่เมืองพระนครหรือยโสธรปุระจังหวัดเสียมราชอยู่และก็ยังมีหมู่บ้านขอมอยู่นอกเมืองอยุธยาด้วย และเขมรต่ำหรือขแมกรอมในกัมพูชาก็ได้เรียกลูกหลานชาวโคราชในจังหวัดเสียมราชว่าเขมรเมืองพระนคร และก็เรียกปราสาทนครธมในเมืองพระนครหรือยโสธรปุระตามอย่างฝรั่งเศสซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมว่าปราสาทบายนนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆเรื่องราวนะครับที่เขมรจะเอามาเคลมนั้นมันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนจากเจ้าอาณานิคมของตนเอง เพื่อที่ว่าในสมัยนั้นจะได้ปกครองได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง จนกลายมาเป็นความคิดที่ผิดเพี้ยนส่งผลมาถึงลูกหลานของเขมรเองในปัจจุบัน ทำให้เข้าใจผิดคิดว่าพวกตนนั้นคือต้นกำเนิดอารยธรรมต่างๆซึ่งคนเขมรท่านผู้รู้ที่มีสติปัญญาก็ได้มาท้วงติงเช่นการมาเปลี่ยนชื่อเรียกประเพณีโบราณของตนเองเช่นโจรชนำทเมยมาเรียกว่าสงกรานต์แบบไทย การแต่งกายที่เอาชุดไทยไปใส่แล้วมาเคลมว่าเป็นชุดประจำชาติของตนแทนชุดซัมปอต ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับก็เป็นเหตุให้ประเพณีวัฒนธรรมของไทยได้เข้าไปกลืนประเพณีของเขมรแล้วอย่างเบ็ดเสร็จชนะโดยไม่ต้องใช้กำลังเหมือนการส่งข้าศึกไปยึดภายในเหมือนที่ผมได้ทำคลิปเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่องคำบรรยายนะครับถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปฟังกันได้ครับ จนมาถึงป่านนี้แล้วคนเขมรจะรู้หรือไม่นะครับว่าพวกตนเองนั้นได้กลับกลายมาเป็นทาสทางศิลปวัฒนธรรมของไทยแล้วโดยปริยายเฉกเช่นเดียวกันกับที่เป็นเมืองขึ้นของไทยมาหลายร้อยปี ท่านผู้ฟังคิดว่าคนเขมรจะรู้สึกตัวหรือยังครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ และผมอยากจะขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องที่ชื่อว่าขุนหนึ่งเล่าเรื่องซึ่งจะเล่าเรื่องราวที่ลี้ลับอภินิหารต่างๆมากมายเรื่องลี้ลับในป่าของพระธุดงค์ ซึ่งท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่องคำบรรยายนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ